สวัสดีครับ วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงภาพความโหดร้ายในทุ่งสังหารโดยตรง แต่เราจะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น จุดที่ความคิดที่อาจเริ่มต้นด้วยความปรารถนาดีของกลุ่มนักศึกษาหนุ่มสาวในมหานครปารีส ได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ต่อมาจะเติบโตเป็นอังการ์ องค์กรปฏิวัติที่ลึกลับและโหดเหี้ยมที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นี่คือเรื่องราวกำเนิดอังการ์จากปัญญาชนปารีสสู่องค์กรปฏิวัติสุดโต่ง ภาพของกรุงปารีสในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง ทั้งศิลปะ ปรัชญา และการเมืองที่ร้อนแรงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ท่ามกลางบรรยากาศนั้นมีกลุ่มนักศึกษาหนุ่มสาวจากกัมพูชา ที่ได้รับทุนจากรัฐบาลให้มาศึกษาต่อ พวกเขาไม่ใช่ชาวไร่ชาวนา แต่คือกลุ่มคนชั้นนำของประเทศในขณะนั้น ผู้ที่ถูกคาดหวังว่าจะนำความรู้กลับไปพัฒนาบ้านเกิด ในกลุ่มนั้นมีหลายคนที่ต่อมาจะมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ คนแรกคือ เอียงซารี หนุ่มสังคมที่มีเสน่ห์ พูดจาฉะฉาน เรียนด้านการเมือง อีกคนคือ เขียวสัมพันธ์ นักเศรษฐศาสตร์ดาวรุ่งผู้เงียบขรึมและเฉลียวฉลาด และซอนเซน นักการศึกษาผู้ดูสุขุม ทั้งหมดนี้รายล้อมชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ที่เพื่อนๆในตอนนั้นรู้จักในฐานะ คนนิสัยดี พูดน้อย เรียนไม่เก่งนัก ชื่อว่าซาลอธ ซาร์ ซึ่งต่อมาโลกจะรู้จักเขาในนาม พล พต พวกเขาใช้ชีวิตท่ามกลางความตื่นตัวทางปัญญาของยุโรป ได้เห็นการถกเถียงเรื่องเสรีภาพและความเท่าเทียม แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็เห็นความแตกต่างอย่างสุดขั้ว ระหว่างชีวิตที่สะดวกสบายในปารีส กับความยากจนข้นแค้นของชาวนาในบ้านเกิด ความรู้สึกรักชาติในตอนแรกของพวกเขาเป็นของจริง แต่ความรู้สึกผิดและความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ พวกเขาเดินทางมาพร้อมความหวัง แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบในปารีสไม่ได้มีอยู่แค่ในห้องเรียน ชีวิตในปารีสทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับแนวคิดที่กำลังเบ่งบานในหมู่ปัญญาชนยุโรป นั่นคือลัทธิคอมมิวนิสต์ พวกเขาหลายคนเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส หรือ พี ซี เอฟ ซึ่งในยุคนั้นมีความเคร่งครัดในแนวทางแบบสตาลินิสต์อย่างยิ่งยวด พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความจำเป็นในการมีพรรคที่แข็งแกร่งเป็นหนึ่งเดียว และความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงเพื่อกวาดล้างศัตรูทางการเมือง จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการก่อตั้งกลุ่มศึกษาของตนเองในห้องพักเล็กๆ ที่เรียกกันว่าวงล้อมมาร์กซิสต์ ที่นี่ไม่ใช่แค่การอ่านตำราของมาร์กซ์หรือเลนินเท่านั้น แต่เป็นการตีความทฤษฎีเหล่านั้นใหม่ เพื่อนำไปใช้กับบริบทของกัมพูชาโดยเฉพาะ พวกเขามองว่ากัมพูชาไม่มีชนชั้นกำมะชีในโรงงานอุตสาหกรรมแบบยุโรป แต่มีชาวนาที่ถูกกดขี่จำนวนมหาศาล ดังนั้นชาวนาจึงต้องเป็นแกนหลักของการปฏิวัติ อุดมการณ์ของพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจาก สาม แหล่งใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง. ลัทธิสตาลิน ความเชื่อในองค์กรจัดตั้งที่เด็ดขาดและอำนาจรวมศูนย์ สอง. ลัทธิเหมา แนวคิดเรื่องการปฏิวัติโดยชาวนาเป็นแกนนำ นโยบายก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และการปฏิวัติวัฒนธรรม สาม. แนวคิดต่อต้านอาณานิคม ความรู้สึกร่วมของชาติที่เคยถูกกดขี่ พวกเขามองว่ากัมพูชาต้องเป็นเอกราชอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ทางทฤษฎี พวกเขาเริ่มเห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมกัมพูชา และสรุปว่าทางแก้เดียวไม่ใช่การปฏิรูป แต่คือการปฏิวัติล้มล้างทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสถาบันกษัตริย์ ศาสนาพุทธ หรืออิทธิพลจากตะวันตก ทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของชนชั้นปกครองที่มอมเมาประชาชน หนึ่งในเอกสารชิ้นสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นจากความคิดของกลุ่มนี้ คือวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเขียวสัมพันธ์ หัวข้อ เศรษฐกิจกัมพูชาและการพัฒนาอุตสาหกรรม เขาสรุปว่ากัมพูชาต้องตัดขาดจากโลกภายนอก พึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์ และทุ่มเททุกอย่างให้กับภาคเกษตรกรรม แนวคิดนี้เองที่ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวของนโยบายปีศูนย์หรือ Year Zero ในเวลาต่อมา อุดมการณ์ของพวกเขาเริ่มสุดโต่งขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาแบ่งคนออกเป็นสองประเภทอย่างชัดเจน คือคนเก่า ซึ่งหมายถึงชาวนาในชนบท ที่พวกเขาเชื่อว่ายังบริสุทธิ์ และคนใหม่หรือคน สิบเจ็ด เมษายน คือชาวเมือง ปัญญาชน พ่อค้า ข้าราชการ ที่ถูกมองว่าแปดเปื้อนด้วยแนวคิดทุนนิยมและวัฒนธรรมตะวันตก คนกลุ่มหลังนี้จำเป็นต้องถูกกำจัด หรือดัดสันดานใหม่ทั้งหมด พวกเขาเชื่อว่า เมืองคือสัญลักษณ์ของความเสื่อมทราม ความฟอนเฟะแบบตะวันตก และเป็นที่อยู่ของชนชั้นนายทุน ส่วนชนบทคือตัวแทนของความบริสุทธิ์ และพลังแห่งการปฏิวัติที่แท้จริง พวกเขาเกิดความไม่ไว้วางใจในหมู่ปัญญาชน แม้แต่ว่าตัวเองก็เป็นปัญญาชนก็ตาม เพราะเชื่อว่าปัญญาชนถูกครอบงำด้วยแนวคิดตะวันตก และความเชื่อที่อันตรายที่สุดคือ มนุษย์สามารถถูกสร้างใหม่ได้ด้วยอุดมการณ์ และจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดอิทธิพลเก่าให้สิ้นซาก ความฝันที่จะสร้างสังคมอุดมคติที่ทุกคนเท่าเทียม ไม่มีชนชั้น ไม่มีเงินตรา ได้บิดเปลี่ยนไปสู่การวางแผนทำลายล้างสังคมเดิมให้พังพินาศลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อสำเร็จการศึกษาหรือเรียนไม่จบในกรณีของซาลอธ ซาร์ พวกเขาทยอยเดินทางกลับกัมพูชาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นยุคที่การเมืองภายใต้สมเด็จสีหนุกำลังปราบปรามฝ่ายซ้ายอย่างหนัก กลุ่มปัญญาชนปารีสเหล่านี้ใช้ความรู้และเครือข่ายที่สร้างไว้ ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาที่มีอยู่เดิม ซึ่งตอนนั้นยังอ่อนแอและไม่มีทิศทางที่ชัดเจน พวกเขาใช้ความสามารถและอุดมการณ์ที่เฉียบคมกว่า เข้ายึดอำนาจนำในพรรคได้สำเร็จในเวลาต่อมา มันคือการยึดอำนาจอย่างเงียบๆแต่เด็ดขาด เพื่อหลบหนีการปราบปราม พวกเขาหนีเข้าป่าเพื่อสร้างฐานที่มั่นลับ ที่นั่นเองที่พวกเขาได้ก่อตั้งองค์กรของตนเองขึ้น และเรียกมันด้วยชื่อที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า อังกา ซึ่งแปลว่าองค์การ อังกาไม่ใช่ชื่อพรรค แต่เป็นแนวคิด มันคืออำนาจสูงสุดที่ไม่มีตัวตน ไม่มีใบหน้า การไม่เปิดเผยตัวตนของผู้นำไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่หมายเลขหนึ่ง สอง หรือสาม คือยุทธศาสตร์สำคัญ มันสร้างความรู้สึกว่าอังกาคืออำนาจที่มองไม่เห็น ศักดิ์สิทธิ์และอยู่ทุกหนทุกแห่ง คอยจับตาดูทุกคนทุกการกระทำ คำสั่งของอังกาจึงเปรียบเสมือนเสียงจากสวรรค์ที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามหรือปฏิเสธ ความคิดที่เริ่มต้นในห้องสัมมนาปารีส การถกเถียงเรื่องความเท่าเทียมในร้านกาแฟ ได้เดินทางข้ามทวีปมาถึงป่ารกในกัมพูชา ความรักชาติและความปรารถนาที่จะเห็นประเทศหลุดพ้นจากความยากจน ถูกผสมรวมกับอุดมการณ์สตาลินิสต์และเหมาอิสต์ที่แข็งกร้าว จนกลายเป็นทฤษฎีปฏิวัติที่โดดเดี่ยว ปฏิเสธโลกภายนอก และโหดร้ายอย่างที่สุด อังกาไม่ได้เกิดขึ้นจากความบ้าคลั่งของคนเพียงคนเดียว แต่มันคือผลผลิตจากการหลอมรวมกันของสติปัญญา ทะเยอทะยาน ความเชื่อที่บริสุทธิ์และความเข้าใจโลกที่บิดเบือนของกลุ่มคนที่เคยได้ชื่อว่า เป็นความหวังของชาติ และในอีกไม่กี่ปีต่อมา เมื่อองค์กรนี้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในประเทศ ความฝันยูโทเปียของเหล่าปัญญาชน ก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่พรากชีวิตเพื่อนร่วมชาติของตนเองไปเกือบสองล้านคน นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด จุดกำเนิดของอังกา สำหรับพอดแคสต์ตอนหน้า เราจะไปสำรวจเหตุการณ์ในวันที่ฝันร้ายนี้กลายเป็นจริง วันที่กองทัพปฏิวัติบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ